ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้มารายงานราคาทุเรียนนะครับผมประจำวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ yutthapong Chanal ด้วยนะครับผมเพื่อที่ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปดูราคามาหลายลงนะครับไปดูมาหลายลงด้วยกันนะครับต้องบอกว่าวันนี้ราคาค่อนข้างที่จะตรงกันนะครับหรือเลท กว่านิดๆนะครับไม่มากแต่โดยตรงโดยรวมแล้วจะอยู่ที่ราคาที่ผมจะแจ้งวันนี้นะครับหลายลงหลายท่านบอกทำไม yutthapong ไม่ยอมบอกชื่อลงนะครับเอาอย่างนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะบอกชื่อลงได้แต่ถ้าใคร อยากที่จะขายในราคาที่ผมแจ้งมาในวันนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อหาผมได้นะครับผมจะแนะนำให้นะครับผมแนะนำให้ได้เลยนะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะระบุลง ลงในตรงนี้ได้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับในความไม่สะดวกตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับผม ผมเริ่มให้ วันนี้มาที่หมอนทองก่อนนะครับผมหลายลงราคาเดียวกันนะครับ เอ บี สองร้อยยี่สิบ บาทครับน้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็เกรด C ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทน้ำหนัก สองถึงห้า จุดห้า กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็เกรด D อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเกรด D มีขนาดเล็กครับ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเก้า ไม่ถึง สอง กิโลนะครับ ต่อกันที่ เอ บี ซี นะครับผมอยู่ที่สองร้อยนะครับผม C สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ก้านยาวก้านยาว เอ บี อยู่ที่สองร้อยสิบครับวันนี้น้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัม พวงมณี เอ บี อยู่ที่สองร้อยสิบเช่นเดียวกันน้ำหนัก หนึ่งจุดหก ถึง สี่ กิโลกรัมนะครับจะแตกต่างกันที่ ส่วนน้ำหนักของลูกนะครับผม หนึ่งจุดหก ถึง สี่ กิโลกรัมครับพวงมณีส่วนกระดุมครับสองร้อยสิบ บวกด้วยนะครับผมสองร้อยสิบ บาทบวกด้วยนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดหก ถึง ห้า กิโลกรัมนะครับผมตามที่ผมแจ้งไปนะครับใครที่อยากจะขายในราคานี้สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมมีลงรับซื้อให้จริงๆนะครับผมแล้วก็ ติดต่อได้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถระบุได้นะครับ ระบุไปตรงนี้ได้นะครับแต่หลังไมค์ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของ ทุเรียนนะครับในปีนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่จะแนะนำสามารถแชร์ต่อๆกันได้เลยนะครับติดต่อแอดมินยุทธได้นะครับผมจะแนะนำให้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับติดตามและก็หลายวันมานี้นะครับผมมี ยอดการดูนะครับในช่องเพิ่มมากขึ้นนะครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ